สวัสดีครับสวนเกษตรป่าเต็งรังสิรภพฟาร์ม มาแล้วครับ สินค้าที่สั่งเคสมือถือ สั่งจากประเทศ ประเทศจีนนะครับเนี่ยสั่งจากประเทศจีนมา Shopee มาส่งเมื่อกี้ ประมาณสั่งประมาณสองอาทิตย์ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เคสมือถือนะครับผม นี่ครับตรวจสอบ สั่งมาจากประเทศจีนครับ เคสมือถือ redmi เก้า นี่ลายการ์ตูนดูสิใช่หรือเปล่า แกะยังไงนี่แกะ แกะไม่ถูกงานเข้าอีก แกะ ตึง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  โอ้โห มาแล้วครับโอเคครับนี่นี่ครับ อืม อันนี้ยี่สิบเก้าบาท เคสโอ้เคสที่เป็นยางนี่หว่า เป็นยาง มีคนนมด้วยโอเค อันนี้ยี่สิบเก้าบาทเหมือนกัน สั่งจากประเทศจีน โอเคซองแรกผ่าน ต่อไปซองที่สอง จะผ่านหรือเปล่า แกะไหมเนี่ยตัวนี้เนาะ ซองที่สองนี่กล่องอย่างดีเลยครับซองที่สองเนี่ย จะ work หรือเปล่ามึง จะ work หรือเปล่ามึงจะดู โอ้โหซองที่สองนี้ประมาณ เจ็ดสิบแปดบาทอันที่สอง อันเดียว โอ้โหใช่หรือเปล่าใช่ตามสั่งไหมเนี่ย ซองที่สอง เอออันนี้ดีกว่าดีกว่าอันนี้นิดนึง เป็นดำๆเลย อืม ถือว่าโอเคครับ redmi เก้า ตามที่สั่ง ผ่าน สั่ง Shopee ของลูกสาวครับเนี่ยสามสี่อันแล้วของลูกสาว โอเคครับคลิปนี้ ไว้แค่นี้ก่อนครับผม ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ